มีปัญหาผู้ที่พ้นโทษออกมาแล้วกลับไปทำผิดซ้ำนะครับมีความพยายามแก้ปัญหานี้ จึงมีโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรมนะครับ ให้ผู้ต้องขังนี่สมัครใจบวช1 พรรษา ตอนนี้อดีตผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรมธรรมะ ก็เข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะครับในรุ่นแรกเพื่อเป็นต้นแบบให้กับผู้ต้องขังคนอื่นๆเห็นว่าถ้าเดินผิดพลาด และเมื่อได้รับโอกาส ก็จะไม่หันไปกระทำผิดซ้ำอีก ติดตามในรายงานคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ครับ
แต่การผ่านของคนมีคุณค่ามหาศาลนะ อาตมายังไม่เคยไปติดคุกด้วยเลยเนี่ยพวกคุณติดคุกมาเนี่ยมันได้เรียนรู้อะไรมากมายกับชีวิตถ้าคุณหยิบมันมาใช้ประโยชน์ คนที่ทุกข์มากที่สุดเนี่ยโยมรู้ไหมถ้าได้พบแต่ถ้าเขาได้เห็นธรรมะด้วยตัวของเขาเองขณะที่เขาทุกข์เนี่ย เขาจะซาบซึ้งมาก ทำอย่างไรให้คนที่เขามีโทษมากๆความผิดมากๆเนี่ยเช่น30 ปี 40 ปีประหารตลอดชีวิตอะไรก็แล้วแต่ได้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมะ
เมื่อพ้นโทษจากเรือนจำทำให้อดีตนักโทษจำนวน 8 คนไม่ลังเลที่จะสมัครใจเข้าร่วมโครงการพัชรธรรมหลังจากก่อนพ้นโทษได้ผ่านการฝึกปฏิบัติมาแล้วระยะหนึ่ง การสมัครใจบวชในโครงการพัชรธรรมเป็นการให้กลุ่มผู้ต้องขังได้ตั้งมือรับกับสถานการณ์ปัญหาอย่างมีสติ พระครูภาวนาวิริยวัฒน์หรือพระอาจารย์อารยวังโสเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญไชยจังหวัดลำพูนกล่าวว่าจากการเข้าไปพูดคุยกับนักโทษตั้งแต่โทษเบาไปจนถึงโทษประหารชีวิตในเรือนจำ 12 แห่งทำให้เห็นว่าธรรมะจะช่วยทำให้นักโทษเปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ได้
โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อเขาออกมาได้เขามาตามหากันนะ มาตามหาจนที่สุดมาต้องมาอยู่ที่วัด มารักษาศีลแปดก็เกิดพัฒนาขึ้นอีกโครงการหนึ่งในพระดำริ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระกิติยาภาทรงได้จัดตั้งอีกโครงการหนึ่งเรียกโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรมขึ้น ในกระบวนการ ที่เข้าไปพัชรธรรมเข้าไปสู่เรือนจำต่างๆก็มีช่วงล่าสุดนี่คือเขาบินเลยนะเขาบินนี่ถือว่าเป็น supermax ของประเทศไทยเลยเป็นนักโทษ ชั้นที่ว่าต้องคัดมาพวกที่ต้องระวังตัวต้องมาอยู่ที่นี่หมด ก็คณะเหล่านี้ก็เข้ามา แล้วก็อยากจะมาด้วย ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าทุกคนนักโทษที่รุนแรงหนักๆเข้ามามากขึ้นอะไรครับกระบวนการที่เราไม่พร้อมพอเนี่ยก็จะมีปัญหาซ้ำซ้อนได้เช่นมาฝังตัวได้ไหมใช่ไหมมาฝังตัวได้มาชุบตัวได้มาล้างตัวได้และจะทำก่อการผิดโดยอาศัยเครื่องหมายพระชธรรมบางด้านเรื่องนี้ต้องคิดไว้หมดแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่กล่าวให้ฟังคือการคัดกรองโดยการสมัครมาการคัดกรองโดยการอยู่ร่วมกันและที่สำคัญคือทุกคนเปลี่ยนความรู้สึกได้จริงๆ
ขณะที่อดีตนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ตั้งแต่โทษ 30 ปีไปจนถึงตลอดชีวิตยอมรับว่าตอนแรกที่เข้าร่วมโครงการพัชรธรรมเพื่อฆ่าเวลาให้หมดไปในแต่ละวันแต่พอได้พบกับคำสอนจากที่เคยคิดอาฆาตคิดร้ายต่อผู้อื่นเบาบางลงมีเป้าหมายหลังพ้นโทษตั้งใจจะบวช
คือเราอยู่ในสภาพที่หมดล้มละลายนะฮะ คือล่มสลายไม่ใช่ล้มละลายคือหมดทุกอย่างเงินทองทุกอย่างโดนอายัดหมด
ตัดสินให้จำคุกเท่าไหร่นะคะ
20 ปีครับ20 ปีก็คือพันกว่าปีแต่ว่ากฎหมายจำได้20 ปี
ค่ะ
นะฮะก็ มืดมนหมดฮะเพราะว่า เราไม่รู้จะไปยังไง พันปีก็เราคิดว่าคงไม่รอดอยู่แล้วแล้วสิ่งที่พึ่งทางใจเราอย่างที่หลวงพ่อว่า พึ่งตนพึ่งธรรมนะฮะ พึ่งตนพึ่งธรรมก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องละ
จนมีโครงการพัฒนธรรมเข้าไปที่เรือนจำกลางบางขวาง หลวงพี่เบนไปปุ๊บผมขอหลวงพี่เบนบวชเลย ออกมาไม่มีงานทำก็ต้องกลับเข้าไปวนจุดเดิม ก็มีโครงการนี้ครับทำให้คิด คือ มาปรับทัศนคติ เริ่มต้นตั้งสติ
แล้วก่อนที่จะมาบวชเป็นพระเนี่ยพระอาจารย์อารยวังโสเนี่ย ก็ได้นำหลักสูตรที่ จิตอาสา 904 มาอบรมทั้งด้านวินัยในตัวเอง ความพร้อม การรู้เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาให้พร้อมก่อนทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ เพื่อ ยืนยันว่าพร้อมที่จะเป็นพระภิกษุได้นะครับ จะดูเรื่องคุณภาพก่อนไม่ดูเฉพาะปริมาณ นะครับ เพราะว่า ต้องการให้ สมาชิก โครงการพระพัชรธรรมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง
โครงการพัชรธรรมซึ่งมีอดีตนักโทษสมัครใจบวชรุ่นที่ 1เป็นเวลา1 พรรษาเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับนักโทษคนอื่นๆและปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมจึงเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดการทำผิดซ้ำได้อย่างได้ผลสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าว3 มิติรายงาน